เฮ้ย คือแบบชอบอะแต่แบบเสียดายสั้นไปหน่อย
อ่าหมายถึงความยาวเกมใช่ไหม สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขยี้
แซ่บ
ครับผมแน่นอนอยู่ผมชมคุงแล้วก็
ยูกิครับ
กับขยี้Zนะครับผมรายการรีวิวเกมดังทุกแพลตฟอร์มนะครับผมไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ ให้เราเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับคุณครับ เพื่ออิสระทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นของคุณนั่นเองนะครับรับรองไม่มีการจ้างอวยแน่นอนและเกมของเราในวันนี้ครับ Spiderman Miles Morales ครับ กลับมาอีกครั้งครับกับภาคต่อที่ต้องบอกได้เลยว่านี่คือเกมที่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างปลาย gen ของ Play สี่
อือฮึ
อ่าแล้วก็เป็นช่วงต้น gen ของ PlayStation ห้า แน่นอนว่าถ้าหากใครที่มี Play สี่ อยู่ Play สี่ Pro Play สี่ ธรรมดา Play สี่ รุ่นไหนสลุงสลิมก็ตาม
ครับผม
คุณเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่มี Play ห้า แล้ว แต่ในไทยนี่ผมไม่รู้ว่าจะมีกันกี่คนเออเครื่องฮิ้วก็ได้ข่าวว่าราคาแรงอยู่
<laughs> โอ้ยสองสามเท่าอ่ะ
ถูกต้องนะครับผมแต่ถ้า Play ห้า มาในไทยเมื่อไหร่
อืม
คุณจะรอเล่นเกมนี้ใน Play ห้า ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับ
ครับ
Spider-Man Miles Morales เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันคือภาคต่อเลยจากภาคก่อนหน้าในปี สองพันสิบแปด
อ่า
เออนะครับเคยเล่นปะ
ภาคแรกไม่ได้เล่น
อ่า
แต่เสพ
ถูกต้องนะ
อ่าเกมไหนไม่ได้เล่นเองจะเสพนี่
อ่า อ่านะครับซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกมภาคแรกมาก่อน
เออ อันนี้อยากรู้
อ่าแล้วมาเล่นภาค Miles Morales เลยภาคแรกเราเป็น Peter Parker
ใช่
ได้ปะสำเนียง
อ่ะได้
Peter Parker
ขึ้นอยู่กับว่ามาโซนไหน
อ่า
ถ้าอเมริกาได้อยู่
แล้วถ้าไปประเทศอื่นนะโซนอื่นนะ
ถ้าเกิดไปอังกฤษต้องแบบ Peter Parker
ผมว่าเราพอกันแค่นี้ดีกว่าเออนะครับก็ใครที่ไม่เคยเล่นภาค Peter Parker มาก่อน
ใช่
ในตัวเกมนะครับจะมีเป็นอ่าเป็น cutscene วิดีโอ recap
อ่า
เล่าเรื่องราวก่อนหน้ามาให้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณจะรู้เรื่องแน่นอนเมื่อคุณมาเล่นเป็น Miles Morales ในภาคนี้นะครับผมตัวเกมลงให้กับ
อืม
PlayStation Console เท่านั้นนะครับ พี เอส สี่ และ พี เอส ห้า เท่านั้นนะครับเครื่องอื่นหรือว่า พี ซี ไม่มีให้เล่น
เป็น Exclusive นั่นเองจ้า
เออ ใช่นะครับตัวเกมครับพัฒนาโดย Insomniac Games เจ้าเก่าเออนะครับ Insomniac
ทำไมชื่อแบบพวกค่ายเกมพวกนี้เขาต้องตั้งให้มันอ่านยากๆ ไม่สงสารสื่อเลยจริงๆอ่ะ
เออมันมาจากคำว่า insomnia
ก็คือ
มันต้องนอนไม่หลับสิอันนี้หลับอันนี้หลับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่าแต่นั้นมันแปลว่านอนไม่หลับ
นอนไม่หล
เออันะครับหัว
บโรคนอนไม่หลับนั่นเอง
ใช่หัวใจมันกระสับกระส่ายนะครับราคามันอยู่ที่ประมาณ
อ่ะ
อ่าโซนสามนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
แถวๆนั้นบวกลบเอานะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่ช่องทางในการซื้อของคุณนะครั่บผม
อืม ใช
ตัวเกมแน่นอนยังคงเป็นแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ สาม แบบ Open World นะฮะ
บอกเลยว่า I love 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 ชอบมาก
ใช่ ก็ตัวเกมจะเป็นยังไงไปรีวิวกันเลยดีกว่า ครับผมกับช่วง
รีวิว เข้าสู่ช่วงรีวิวของเราแล้วค่ะ
ครับ
มาประเด็นแรกกันเลยดีกว่าแบบจุ๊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 บเลย เรื่องของเนื้อเรื่องค่ะ
อืม อ่า แล้วก็เรื่องของการนำเสนอด้วยนะครับแน่นอนว่าเล่นจนจบเลยนะฮะ
อ่า
ตั้งแต่เริ่มเกมยัน finish
ครับผม
ต้องบอกว่ามันคือเรื่องราวที่แบบเล่าตรงๆ
อืม
ไม่อ้อมค้อมตามสไตล์ซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel
มาเวล
เข้าใจง่าย โอเค ตรงนั้นไปตรงนี้ตรงนู้นไปตรงนั้น
ใช่
เล่าค่อนข้างตรงๆ ไม่แบบไม่ค่อยอ้อมค้อม แต่ก็มีแบบจุด turning point เออหักมุมนิดหน่อย
Turning Point ซึ่งตรงเนี้ยเอาจริงๆ คือยูกิคือชอบมาก
อืม
เพราะว่าอะไร
อ่ะ
เพราะรู้สึกว่าจริงๆ Spider-Man อ่ะ เป็นลูกรักของ Marvel ด้วยนะหนึ่ง
ครับ
สองคือแฟนคลับเยอะมาก แล้วแฟนคลับเนี่ยก็คือมีทุกช่วงอายุจริงๆโดยเฉพาะตั้งแต่เด็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
แล้วการที่เขาเล่าเรื่องแบบเนี้ยมันทำให้เข้าถึงกลุ่มแบบว่าคนแฟนคลับหรือว่าคนเล่นเกมที่ได้แบบทุกช่วงอายุจริงๆ
อ่า ใช่นะครับผม
คือเล่นได้ทุกช่วงทุกวัยเลยอะ
อืม เรื่องราวเอาง่ายๆเลยครับ ก็คือมันเป็น อ่า Miles Morales เนี่ย หลายๆคนคงรู้แต่ภาคที่แล้วแล้ว ก็มาในภาคนี้จะมาเป็นตัวละครหลักแทนปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่เกิดเหตุให้ออกมาพิทักษ์เกาะแมนฮัตตันเนี่ยไม่ได้
อืม
Miles Morales เลยต้องออกโรงแทนเป็นคนเดียวเลยในภาคนี้ ส่วนเรื่องราวต่างๆเนี่ยใครจะเป็นอะไรยังไงตัวร้ายมีตัวอะไรบ้างอ่ะแต่บอกไว้ได้ก่อนตัวหนึ่งคือ
อืม
Tinkerer
อ๋อ
อ่าแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีหลายตัวละครนะครับที่อาจจะไม่เหมือนใน comic เด๊ะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากใครที่รู้เรื่องราวฝั่ง
เออ
comic มาก่อนก็อาจจะแบบเอ้ยเกิดความแบบคาดเดาได้ยากหน่อยนึงอืม
เออ เออนึกนึกนึกว่าจะมีความหงุดหงิดเพราะอย่างเราอะถ้าเกิดเราอะเราเป็นคนเสพพวก
อ่า
comic หรือว่าพวกหนังเนี้ยเราจะชอบตั้งแต่อันนี้จะเป็นของเราเองนะเราชอบตั้งไว้ว่าเออมันควรจะเหมือนกันเลยเราก็จะเออทำไมไม่อย่างนั้นล่ะทำไมไม่อย่างนี้ล่ะ
อืม อ๋อ อืม
แต่จริงๆอะถ้าปล่อยฟรีๆแบบไม่ต้องสนใจอะไรอะคือมันก็ทำได้ดีเลยนะของมันอยู่แล้ว
อ่า ใช่นะครับ
ใครที่เป็นแบบกีนะคะพยายามอย่าอย่าทำแบบกี
เออ นะครับ ก็การที่ตัวเกมทางผู้พัฒนาก็ทำแบบนี้มันอะไรอารมณ์เหมือนแบบในเรื่องมันก็ดูสดใหม่ดีเออแต่ถึงแม้ว่าจะคาดเดาง่ายก็ตามนะครับ
อืม
แต่ว่า cutscene เนี่ยคือสิ่งที่ต้องชม อ่าก็แบบ
เฮ้ยทำดีมาก
ทำเนียนไปกับ gameplay ได้เออ
คือบางทีเราไม่ทันสังเกตว่ามันเข้า cutscene ด้วยซ้ำคือกำลังเดินเดินมาอยู่ปุ๊บแล้วก็เป็นตัวเราเดินเนี่ยแหละแต่คือเข้า
อืม ครับ
cutscene ไปแล้ว
อ่าถูกต้อง
อาจจะมีแบบนิดเดียวอ่ะนิดเดียวที่แบบอ้าว cutscene อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือทำให้รู้สึกว่าระหว่างเล่นกับการเสพเนื้อเรื่องอ่ะมันเลยไปด้วยกันแบบ
อืม
ได้กลมกล่อม
ถูกต้องนะครับผมต้องบอกว่ามันคือกึ่งกึ่งสูตรสำเร็จด้วยแหละ แต่ถามว่าเนื้อเรื่องมันสนุกไหมเฮ้ย สนุกตื่นเต้นนะครับ
อืม
มีดราม่งดราม่าเกี่ยวกับครอบครัวนิดหน่อย ส่วนตัวก็ชอบนะครับผมความยาวเนื้อเรื่องนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงบวกๆ ถ้าแบบคุณอันนี้ขนาดแวะแล้วนะเออแต่ถ้าไม่แวะผมว่าเอาจริงๆ
อ่ะ
น่าจะสั้นกว่านั้นหน่อยเออนะครับก็ต้องถือว่าสั้นกว่าตัวเกมภาคก่อนหน้าพอสมควร
อื
อ่าและอย่าลืมนะครับเล่นจนจบ
ม
end credit ขึ้น
เฮ้ย
เหมือนภาพยนตร์เลยเหมือนหนังเลย
เฮ้ย
มี end credit สองตัว เออ
สองเหรอ
ใช่
เฮ้ย ดูแค่ตัวเดียว
อ้าว แสดงว่าไม่ดูต่ออีกอันหนึ่ง อันนี้หน่อยมัน
เอาแล้ว เอาแล้ว
มันจะเป็นเหมือนแบบไอไออันสุดท้ายมันจะเป็นแบบที่แบบพาเข้านิวแบบมันยังเล่นต่อได้ด้วย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ คุณไปอัดมาให้ผมเลยนะ
อ้าว <laughs> เออ นะครับเออ
แย่แล้ว
แล้วก็น่าจะมีการปูไปภาคต่อด้วย เออ นะฮะ
อืมใช่
และแน่นอนพอเราเล่นจนจบแล้วเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นที่ว่า เฮ้ย อันนี้มันเหมือนเป็นภาคเสริมแหละ
อ่า
นะครับ แฟนๆ Spider-Man ก็ติดตามกันได้นะฮะ ในภาคต่อๆไป ที่น่าจะต้องมาบน Play ห้า แล้วแหละ
เออ
เออ นะครับ เรื่องต่อไปครับ เรื่องของ sound ประกอบ เสียงเอฟฟงเอฟเฟกต่างๆ โอ้โห ต้องบอกว่า เฮ้ย ดี
ถูกจริตสายฮิปฮอปสุดๆจ้า
อ่า นะครับผม เพลงภาคนี้ก็จะมาเป็นแนวฮิปฮอป เออ นะครับตามแบบคนผิวสี
เออ คือถ้าเกิดนึกถึงคนผิวสีอ่ะเขาจะขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของวัฒนธรรมเกี่ยวกับเพลง
Yeah
dance เต้น คือทุกอย่างทำให้เรารู้สึกว่าแบบพอมันมาปุ๊บแล้วเขาก็จัดตรงนี้มาให้แล้วมัน
อืม
เฮ้ย บวกกับบ้านเราอ่ะช่วงเนี้ยก็คือฮิปฮอปมาแรงมากจริงๆ
ครับ อ่ะถูกต้องครับ
บวกกับการเลือกคนมาทำค่ะ
อ่า
คือเลือกเพลงของ Jaden Smith
ครับ
อ่าก็เป็นตัวพ่อที่พยายามเดินตามรอยคุณพ่อที่เคยเป็นนักร้องมาก่อนก่อนจะมาเป็นนักแสดงอ่ะ
อืม
ได้แบบดีมากแล้วเขากำลังพีคมากเลยนะ
ครับ
ช่วงเนี้ยที่อเมริกา
ก็ต้องบอกว่าส่วนส่วนตัวแล้วเนี่ยเพลงอ่า โอ เอส ที ในภาคนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบกว่าภาคเก่า เพราะภาคเก่ามันจะออกมาเป็นทรงแบบออเคสตราอ่าประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าภาคนี้มันจะมาเป็นฮิปฮอปอย่างที่กีบอก แล้วก็ถ้าหากใครสังเกตดีๆ เล่นอ่าจอระหว่างที่เราเล่นอยู่อะ controller Play สี่ จำได้ไหมฮะ มันมีลำโพงตัวเล็กๆอยู่ในนั้น
ใช่
มันปล่อยเสียงยิงใยออกมาด้วย เออ ระหว่างที่เราแบบโหนตัวเดินทงเดินทางต่างๆ มันจะมีเสียงออกมา
ตรงเนี้ยเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่มันเป็นเรื่องเล็กๆ
เออ ครับ
แต่มันเป็นความใส่ใจที่เรารู้สึกว่ามันทำให้การเล่นเกมมันมีอรรถรสมากขึ้น
อืม
มันมีมิติเสียงมากขึ้นกับการใช้เสียงตรงนี้แล้วเราชอบมาก
ครับ อืม
คือมันอาจจะแค่แบบเอฟเฟกต์นิดหน่อยอะแต่พอมันมาอยู่ตรงเนี้ยเสียงมันใกล้ไกล
ครับ
กับเสียงที่เรากำลังดู background อยู่
อ่าใช่
มันเลยเพิ่มมิติที่ทำให้อรรถรสการเล่นเกมคือดีแบบฟึ้งขึ้นมาเลยอะ
ถูกต้อง
ทำน้อยแต่ได้มาก
ใช่นะครับ ที่เหลือก็คือต้องบอกว่าเสียงม่งเสียงพากย์ผ่านมาตรฐานเกม Triple A เขาแหละ ก็เป็นมาตรฐานที่
อืม
Insomniac ทำมาตั้งแต่เกม Infamous นู่นแหละ
อื
เออนะครับผม
ม
เรื่องต่อไปครับ กราฟิกกับ Visual โอ้โห ภาพไม่ต้องห่วงคุณ ผมเล่นบน Play สี่ Pro
สี่โปรเหมือนกันโชคดีมาก
อ่าบอกไว้ก่อนนะครับผมต้องบอกว่าภาพทำออกมาได้ เฮ้ย ดี Performance ดีเลย Visual ต่างๆนะครับ เมืองต้องบอกว่าค่อนข้างแบบมีชีวิตชีวา
เพราะว่าเขาเลือกช่วงจังหวะการถ่ายทอดเนื้อหานี้เป็นช่วงของคริสต์มาสพอดี่เลย
อืม อืม ใช
คือใครที่แบบชอบในพวกแบบชอบวิว ชอบอะไรหนังแมนฮัตตันหิมะตกหิมะปล่อยคือฟินมาก
อืม
แล้วแปลกนะ
ครับ
ดันตั้งใจปล่อยขายช่วงเนี้ย มันก็อินอินกับแบบช่วงคริสต์มาสพอดีเลยนะ
อืม อ่า ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับผม ในเมืองก็จะแบบตกแต่งไฟใส่หมวกซานต้าอะไรทึกๆนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าในตัวเมืองแมนฮัตตันเนี่ยมีชีวิตชีวามากสำหรับภาคนี้นะครับ
อื ม อืม มากขึ้น
เรื่องภาพก็ต้องบอกตรงๆว่าแทบไม่มีอะไรให้ติเลย
อืม
เออนะครับผมแต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้มี PlayStation ห้า มาลอง
อ๋อ
เออ เพราะว่าทางทีมงานมีบอกมาว่า เฮ้ย ถ้าคุณเล่นบน พี ห้า
โอ้
ภาพจะยกสเกลขึ้น
เพราะว่ามันจะมีระบบ
อืม
Ray Tracing เข้ามาค่ะพอมีแสงเงาเข้ามามันน่าจะยิ่งแบบ
ใช่ สวยกว่าเดิมเนาะ
เออ เราคือเขา
เออ
proud to present ด้วยอะเสียดายเหมือนกัน เราก็มีแค่
ใช่
Play สี่ Pro
ของไทยไม่รู้ได้เล่นปีนี้หรือเปล่า พี ห้า นะครับ เอาว่าไปนะ <laughs> เออ นะครับ แต่โดยรวมโอเคผ่านมาตรฐาน Triple A แน่นอนสำหรับเรื่องภาพกราฟิก visual นะครับ
อืม
เรื่องต่อไปเรื่องสำคัญของเราครับ gameplay
ฮะ
นะฮะ
อันเนี้ยจะเป็นจุดที่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันคือจุดหักคะแนนของเรา
ยังไง
เพราะสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันแทบจะเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่
อืม
แถมลูกเล่นของการใช้ท่าแอคชั่นต่างๆ มันน้อยลงด้วย
อืม อ่า gadget น้อยลง
แต่ แต่เจนน้อยลงแต่เราเดาว่าเป็นเพราะว่าตัว
อืม
Miles เองเนี่ยไม่ได้เหมือนปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่มีแค่ท่าแอคชั่นการยิงใหญ่หรือนู่นนั่นนี่แต่เขามีพลังพิเศษด้วย
ครับ อ่า อ่า ก็คือพลังที่มี่ชื่อว่าเวนอมนั่นเอง
ใช
ไม่ได้เกี่ยวกับเวนอมตัวนั้นนะ
ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอตัวดำๆไม่เกี่ยวนะ แต่ในเกมเขาจะเรียกว่าเวนอมแล้วกัน เกมมันจะมีท่าแบบอ่า Venom Punch
อ่ะ
Venom Blast อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็เป็นพลังสายฟ้านั่นแหละ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมงานรู้สึกเหมือนจงใจตัดพวก
อ่า
gadget ออกอย่างที่ยูกิบอก ภาคนี้
ใช่
gadget มีให้ใช้น้อยมากถ้าเทียบกับภาคเก่าตอนเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ใช่
อืม ปาร์เกอร์
แต่ถามว่าบู๊มันต่อ combo มันเหมือนเดิมไหม ดีมากคุณคือเกมมันมีโหมด stealth คุณเล่นแบบ stealth ได้ แต่พอมาเล่นจริงๆต้องบอกว่าผมไม่ค่อยชอบโหมดการเล่น stealth ของเกมนี้เท่าไหร่
อืม
มันไม่หนุกอะคือ gameplay ของความเป็น stealth อะครับ มันไม่ใช่แบบลึกจนถึงขนาดที่ว่าแบบ เฮ้ย เก็บคนนี้ได้แล้วยกไปแอบเออ
ก็คือเข้าใจว่าด้วยหนึ่งแหละ เขาคงอยากทำให้มันเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ด้วยตัวความมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนาะ มันก็จะเน้นไปทางแอคชั่นมากกว่า
อืม อ่า
stealth ของเกมอื่นๆ ที่อาจจะเป็นแบบนักฆ่าลอบฆ่า
ครับ
อันนั้นก็คือมันก็ต้องจะต้องเน้นระบบ
อ่าใช่
stealth ค่อนข้างหนัก อันนี้ก็น่าจะทำให้ดูแบบว่าเหมือนกับอ่ะมีระบบ stealth เข้ามาแล้วแหละ
อืม
เพียงแต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นแอคชั่นเกมนะ
ใช่
ก็น่าจะหนักไปทางนั้นมากกว่าระบบ stealth เลยก็ไม่ค่อยเบาบาง
ถูกต้อง
ไม่ค่อยมีอะไรลึกมากให้เราไว้ไปสัมผัส
ใช่ใช่ แนะนำ แนะนำว่าทั้งเกมครับ จดตั้งแต่เริ่มเกมยันจบ
เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะหมดเนี้ย
บู๊ไปเลย เชื่อผมบู๊ไปเลยมันมากคือแบบหูบินเข้าไปดึงกระโดดต่อยลอยใช้
<laughs>
Venom Blast ยิงใส่ โอ้ย คือดึงของมาเคลี้ยงใส่อะไรพวกนี้ต่อ combo มันมากเป็น
อืม
สี่สิบห้าสิบ combo หรือเป็นร้อยยังทำได้เลย
action ตุ้งแช่ไปเลยจ้า
เออ
ไม่ต้องไปสนใจ
ใช่
stealth เพราะว่าอะอยากอยากทำบ้างอะดีแหละถ้าเกิดบางจุดที่แบบขี้เกียจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
แต่มันไม่ได้เพิ่มอรรถรสอะไรขนาดนั้น
อืม
ถ้าอยากได้อรรถรสแบบว่าตุ้งแช่ก็ไปเลย
คือคือผมลองพยายาม takedown อยู่อะสี่ห้าตัวสักพัก
มันเสียเว
ไม่เอาแล้วเบื่อว่ะ <laughs> ใช่
คุณมันเสียเวลามากกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วเราเบื่อ
เออ เสียเวลาจริงเพราะว่าบางฉากอะศัตรูมันมีแบบโอ้โหยี่สิบกว่าตัวสามสิบตัว เออจะมานั่งแบบ
อ่า
stealth คือแบบ โอ้ไม่เอาดีกว่า กระทืบเลยดีกว่า แล้วให้มันกรูเข้ามา
อืม
เออ แล้วใช้ spider sense หลบเอา
อืม
เออ นะครับ แต่ว่า gameplay โดยรวมสนุกมากมันสุดๆสำหรับ
อืม
คอ action ผ่านเลย ส่วนเรื่องของปริศนาหรือว่า puzzle
สาย puzzle จ้า
อ่า เป็นไง เล่นแล้ว
เป็น puzzle ที่ไม่ challenge เลยสำหรับเราเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบอ่า
อืม
puzzle ที่ challenge puzzle ที่ทำเรารู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยมันมันต้องมีความยากให้เรารู้สึกให้พูดด้วยยากนิดนึงอะ
ทำ ทำได้แล้วภูมิใจ
อ่ะอะไรประมาณนั้น
อ่า
อาจจะเป็นเพราะเราไปเปรียบเทียบกับเกม action อื่นๆที่เราเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วมันมี puzzle
ครับ
แต่ก็อย่างที่บอกด้วยความธีมเกมแหละมั้ง
อืม
ก็เลยทำออกมาคือแค่ให้มีแล้วมันก็ง่ายๆประมาณว่าหยิบอันนั้นใส่อันนี้ไปคุยกับคนนั้นคนนี้ก็ก็ก็หมดแล้ว
อ่า ต่อสายไฟตรงนู้นตรงนี้หมุนไอ้นั่นมาแค่นั้นเอง
ตรงนี้ อืม อาจจะเป็นเพราะธีมมันด้วยแหละอาจจะหาอะไรมา
อ่า
trick มาเล่นยาก ถ้าเกิดเป็นพวกหาสมบัติ
ครับ
เป็นพวกอ่าปริศนาซอมบี้นู่นนั่นนี่มันอาจจะยังแบบมีอะไรให้ทำมากกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้อันอันนี้ส่วนตัวนะโมรู้สึกยังไง
อืม อ่าอ่า ก็อย่างคล้ายๆกี่แหละคือ puzzle เกมนี้เหมือนเหมือนใส่มาแค่แบบโยงเข้าเนื้อเรื่องอ่ะ
อืม
เออ แล้วก็แบบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาเป็น
อืม
gameplay หลักๆเออ
คือ ต้องคิดเหมือนกันแน่เลยคือเหมือนบางทีอะไม่มีก็ได้
เออ
เอาออกก็ได้ไม่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆหลายๆช็อตคือแบบ อ่า มันแค่ให้เราหมุนเปิดประตูแล้วก็ยิงใยให้มันค้างไว้แค่นั้น
มัน มันไม่ต้องมีก็ได้
เออ บางทีก็รู้สึกรำคาญหน่อยๆ แต่อ่ะมันก็มีแบบ puzzle ใหญ่ๆ หน่อยๆ บ้างที่ อ่า ในช่วงท้ายๆเกมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องหมุนนั่นมาตรงนี้ต่อสายไฟเพื่อเปิดประตูแค่นั้นเออ
ไม่ยาก
มันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่ยากเลย เพราะว่าผมเล่นมาแล้วผมแบบทำแบบ เอ้าผ่าผ่านแล้วเหรอ
เออ
<laughs> เออ มันจะมี feel แบบเนี้ยเยอะมาก
เหมือนเป็นสิ่งที่ให้ทำแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
quest ที่ต้องทำอ่ะ
ใช่
อืมประมาณนั้นค่ะ
อืม นะครับผมส่วนอ่า side mission side quest อื่นๆ อันเนี้ยเฮ้ย โอเค
เรา love นะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของภาคเนี้ยคือ
อืม
quest ต่างๆอ่ะเราทำซ้ำได้ถ้าชอบ quest ไหนก็ไปเล่นซ้ำๆได้นะคะ
ถูก อืม
เราก็แบบว่าจมอยู่กับแมวอ่ะพอสมควรเพราะเราเป็นคนชอบสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วชอบตรงที่ว่าแต่ละ side quest อ่ะมันมีเนื้อเรื่องของมันมีรายละเอียดของมันด้วยดูเขาแบบใส่ใจอ่ะทีมงานใส่ใจดีไม่รู้ว่าชอบเหมือนกันไหม
ครับ อ่า ใช่ ต้อง ต้องบอกว่าอันเนี้ยโอเคเลยนะครับสำหรับอ่าเรื่องของ
ใช่ปะ
side quest ในภาคนี้ มันมีทั้ง side quest ที่แบบเฮ้ยตลกด้วย
เออ
ซีเรียสด้วยจริงจังด้วยเออนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่า เออ ดี มันเล่นแล้วโดยรวมเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ง่วงอ่ะ
หลากหลาย
ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องชมนะครับ
โอเคจ้ะสำหรับ gameplay นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ อ่ะ นี่คือรีวิวทั้งหมดของเรานะคะสำหรับนี่เลย Spider-Man Miles Morales นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปช่วงหน้ากันเลยดีกว่า ดูซิว่า Spider-Man ของเรานั้นพ่อหนุ่มฮิปฮอปนี้
ฮะ
จะได้คะแนนสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงหน้านั่นเองค่ะ ไปเลย กลับมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะคะ ของขยี้Zของเราในวันนี้กับเกม
ครับ
Spider-Man Miles Morales นั่นเองค่ะ
อ่า
วันนี้คะแนนของเราจะหลั่งไหลอีกหรือไม่ มาดูกัน
ก็ สำหรับเกมภาคนี้นะครับ ผมขอให้ไปที่ แปด คะแนนครับผม
วู้
ต้องบอกว่า
เยอะ
มันเยอะแหละ เพราะว่าโดยรวมองค์ประกอบตัวเกมทั้งหลายแหล่ เฮ้ย มันก็คือเกม Triple A ดีๆ เกมหนึ่งที่เล่นแล้วสนุกและรู้สึกคุ้มค่ากับมัน ยังไงก็คุ้มกับราคา
อืม ต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้มีความพิศวาสอยากเล่นเกมอ่าเกมนี้เลย
เออ อืม
แล้วก็มานั่งแบบซื้อ Play สี่มาแล้วก็แบบเอาเกมอะไรดีวะเอาเกมอะไรดีวะซื้อมาเล่นแบบเออเอานี้แล้วกันเห็นมันดัง
ครับ
ซื้อมาเล่น
อืม
คุณก็จะ love มัน
อ่า
ใช่
สนุกเพลิน
ชอบ
เออ นะครับ เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่ง
กราฟิกก็ดี music ก็เรียกได้ว่าส่งเสริมกันไป
ใช่ อืม
gameplay ก็ดีมีความสนุกเข้าถึงได้ทุกวัย
ครับ
เนื้อเรื่องก็อุ้ยมันเหมือนดูหนังอย่างที่บอกแล้วก็ไม่มีดราม่าไหมมีแต่ก็ไม่ได้ยากจนจะแบบคนอื่นแบบไม่เข้าใจแตะไม่ถึง
อืม อ่า ครับ ไม่ไม่ไม่ปวดตับอ่ะ
ไม่ปวดตับใช่
อืมขนาดนั้นครับ
ทุกอย่างกลมกล่อมกำลังดีมาก ก็เลยรู้สึกว่า แปด คะแนนเป็นอะไรที่สำหรับผมอะน้อยไปด้วยซ้ำ
แต่ว่าเอาจริงๆที่ที่ผมหักไปหน่อยนึงก็คือผมมีความรู้สึกว่าการเล่นเป็น
อืม
Miles Morales ในเกมภาคเนี้ยมันยังไม่ค่อยฉีกจากการเป็น
อืม
Peter Parker เท่าไหร่เออนะครับก็เลยต้องขอหักตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งเออ
ฟาเกอร์เท่าไหร่ แล้วก็ลดในส่วนของ gadget ไป
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเราโดนลดบางอย่างที่เราเคยมีมันก็เลยอ่ะตรงนั้นแหละคืออย่างที่บอกว่าสองจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราขอหักนะ
ลูกเล่นลงอ่ะ อ่าแล้วก็ stealth
นิดไปนิดนึงละกัน
แล้วก็ stealth ด้วย
อ่ะใช่ที่ไม่ต้องมีก็ได้
ใช่เออนะครับผมก็
มีมาให้ก็ดีแต่ไม่ต้องมีก็ได้
อืมนะครับผมเหมือนแบบใส่ใส่มาว่าอย่างนั้นก็เลยขอหักประมาณสองคะแนนละกันแต่โดยรวมครับชอบเล่นแล้วชอบ
ครับ เป็นอีกหนึ่งเกมค่ะที่ขยี้Zของเราขอ
เออ
confirm ว่าซื้อเลย
ซื้อเลยนะครับผมก็ไม่ว่าคุณจะรอเล่นบน Play ห้า หรือว่าอยากซื้อมาเล่นบน Play สี่ ตอนนี้เลยก็ตามนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถ้าหากช่วงนี้คุณไม่รู้จะเล่นเกมอะไร
อืม
Spider-Man Miles Morales ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีให้กับคุณ
ใช
นะครับใน่การแบบเขาเรียกว่าอะไรความบันเทิงสุดมัน
อืม
เออ
แล้วไม่ต้องอั้นนะเพราะว่า Cyberpunk ยังไงเดี๋ยวก็เลื่อน
เฮ้ยล่าสุด
<laughs> รู้
วันที่ถ่ายนี่ประกาศแล้วว่าไอ้ข่าวลือที่ว่าจะเลื่อนอีกรอบอะไม่เลื่อนเว้ย
อื ม แน่ใจเหรอ
ก็ไม่ไม่ไม่แน่เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราก็รอดูกัน เรียกได้ว่าปลายปีแหละเก็บตังค์กันไปยาวๆค่ะเพราะว่าน่าจะต้องมีเรื่องให้เราได้จับจ่ายใช้สอยกับเกมเนี่ยอีกเยอะ
เออ ครับ
และแน่นอนว่าขยี้Zของเราค่ะก็จะไม่พลาดนะคะ
ครับ
ที่จะนำเกมเหล่านี้เนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าเกมไหนน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับผมก่อนจากกันครับ เชิญเลยฮะ
อย่าลืมนะคะทุกคนคะกลับมาเจอกันได้อีกค่ะทุกวันเสาร์นะคะ
<laughs> ครับ
ของช่อง Online Station ของเรานั่นเองเวลา
อืม
ห้าโมงตรงนะจ๊ะ เทปหน้าจะมีเกมอะไรติดตามกันได้กด subscribe กันไว้ด้วย เพราะอย่างที่บอกกันไปว่าถ้าชอบก็กดไลค์
กดไลค์ครับ
ถ้าใช่ก็กดแชร์
อันนี้คือกดแชร์เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ และถ้าหากว่าคุณแคร์ค่ะ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ ปิ้ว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 
โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ